หลายคนก็ยังสงสัยอยู่นะคะ ว่าข้าวมันไก่หน้ามอหุงข้าวมันไก่ ใช้วิธีผัดไหมนะคะ ข้าวมันไก่หน้ามอจะบอกว่าไม่เคยผัดข้าวนะคะ ไม่เคยผัดข้าว ใช้วิธีซาวน้ำสัก2รอบนะคะแล้วก็นำมาหุงได้เลยนะคะ แล้วเวลาเราหุงเสร็จเม็ดข้าวเราเป็นแบบไหนนะคะระหว่างผัดกับไม่ผัด ต่างกันยังไงนะคะ อันนี้ข้าวมันไก่น้ำมอเคยลองแล้วนะคะ ผัดกับไม่ผัดก็ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ มันอยู่ที่วิธีการหุงข้าวนะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเราหุงแบบไม่ผัด เม็ดข้าวออกมาจะสวยไหมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการหุงแบบหม้อเล็กๆนะคะ หม้อไว้สำหรับ ทดลองทำกินเองที่บ้านนะคะ มาดูกันเลยว่าเม็ดข้าวสวยขนาดไหน นี่ค่ะ นี่ก็คือข้าวที่เราหุงนะคะ แบบไม่ได้ใช้วิธีการผัดนะคะ ก็ หุงได้เลย เม็ดก็สวยประมาณนี้นะคะ ส่วนเรื่องของสีข้าวนะคะ ข้าวมันไก่น้ำมอเคยแนะนำแล้ว ถ้าอยากให้สีข้าวแบบ เป็นสีเหลืองแบบนวลๆแบบนี้นะคะ ก็ให้ใช้ซอสหวานนะคะ ในการแต่งสีข้าวเวลาที่เราหุงข้าวนะคะ ให้ใส่ไปพร้อมกับเครื่องปรุง ต่างๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวน้ำซุปที่เราเตรียมไว้สำหรับหุงข้าวมันไก่นะคะ ก็คือให้ผสมทุกอย่างไปด้วยกันเลยนะคะ นี่ก็คือ ข้าวที่เราหุงออกมาโดยที่เราไม่ได้ผัดนะคะ อันนี้ก็ใครอยากจะผัดก็ผัดได้นะคะ แต่ว่าวิธีที่แบบง่ายๆสะดวกที่ข้าวมันไก่น้ำมอใช้อยู่ก็คือไม่ได้ผัดเม็ดข้าวออกมาก็ประมาณนี้นะคะ หรือ นะคะเป็นตัวประมาณนี้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมองว่าสีข้าวมันเข้มไปนะคะ ก็ให้เราลด ปริมาณตัวซอสหวานลงได้นะคะ หรือถ้าใครอยากได้สีเข้มแบบนี้ก็ให้ใส่เพิ่มไปก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ข้าวหม้อนี้เรา หุงอยู่ที่ประมาณ เกือบ2 โลนะคะ